แม่นรถอีหยังน้อบาดนี่ มาจอดอยู่ข้างๆ ทางนี่ครับ จอดอยู่ข้างๆ ไฮ่นาคนนี่ครับ แม่นรถอีหยังน้อนี่ครับนี่ นี่ครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวมาถึงแล้วครับนี่ สังเกตได้ว่าสิมีรถมาจอดข้างๆ นาแล้วครับนี่ เป็นรถไถครับผม รถไถแก่รถเกี่ยวข้าวครับผม แต่รถเกี่ยวข้าวลงไปไฮ่นาแล้วครับนี่ครับ มีฮอดสองคันเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ ปู๊ ขี่รถผ่านมานี่ ได้ยินเสียงแตรเป๊กปากเป๊กปากเลยครับ ระยะช่วงนี้เนาะครับผม เข้ามาในหมู่บ้านเฮาแล้วเนาะนี่ นี่ครับ ป๊าด สวนอินทผลัมของผู้ใดน้อเนาะ คืองามแท้ครับนี่แหม อย่างงามเลยครับ ปลูกเป็นแถวงามเลยครับนี่ ของไผน้อครับนี่ นี่ครับผม โอ้ งามอีหลีครับ นี่ครับ ข้าวเริ่มเหลืองคักแล้วครับนี่ ข้าวเหลืองอร่ามเลยครับนี่ ป๊าด เหลืองงามคักปานนี้เลยนี่ นี่แหละครับ หน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิเห็นข้าวเหลืองเต็มท่งเต็มท่า สีทองแบบนี้แหละครับ หม่องนี้แหละครับผม ข้าวเหลืองอร่ามแล้วครับ ตอนนี้ คิดพ้อเนาะครับ ถ้าข้าวเหลืองแบบนี้นี่ อีกจักหน่อยนี่ รถเกี่ยวเพิ่นก็สิพากันบีบแตรเป๊กปากเป๊กปากเนาะครับ มาเกี่ยวข้าว นี่ครับ สังเกตเบิ่งครับนี่ครับ หม่องนี้เนาะครับ เพิ่นก็พากันเกี่ยวแล้วครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่องจอดรถเกี่ยวนะครับ หม่องพักรถนะครับผม นี่ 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 หม่องนี้เพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ นี่ หม่องนี้ไหมครับ นี่ละ เลาะบ้านนี่ครับ เพิ่นหยาวออกไปแล้วครับนี่ แต่ว่าเพิ่นไปตากไสน้อ ปกติแล้วนะครับ เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนะครับ เพิ่นสิไปตากไสครับ คิดว่านั่น ปกติแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับ พ้อนำข้างถนนหลายๆ ครับ นี่ครับผม หม่องนี้เพิ่นก็เอามาตากครับ พู้นครับ อยู่เดิ่นด้านในพู้นครับ ตากข้าวนะครับ ตากไว้ใส่ปูนนี่ แห้งเร็วครับผม ช่วงนี้เนาะครับผม เป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับ บ่แปลกครับ ถ้าสิเห็นรถเกี่ยวนะครับ นำหมู่บ้าน แล่นผ่านหมู่บ้านเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ รถเกี่ยวข้าวมาแล้ว